ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ พาท่านผู้ชมครับมาที่อนันตลีคาบาร่านะครับ วันนี้มีโอกาสครับมาพาพี่น้องฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งไทยนะครับ มาเที่ยววันนี้นะครับ เชิญครับ เชิญครับ เข้าไปในห้องนะครับ ไปใส่ปลอกแขนคือผมนี่ <laughs> มีปลอกแขนใส่ผู้ละอันละอันครับ ค่าเข้าชมครับ ท่านละ 80 บาทนะครับ แต่มาทางนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งไปแล้วนะครับ กลุ่มพี่น้องลาวเรา เบิดแล้วบ่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับ ไปเลยครับ ไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป
เข้าไปหั่นก็ไปใส่ปลอกแขนลงทะเบียน เขาจะมีปลอกแขนให้ผู้ละอันละอันครับ ปลอกละ 80 บาท ไม่เว้นแม้แต่เด็กนะครับ เด็กเล็กก็ครึ่งราคานะครับ มีพนักงานกำลังทำใส่ปลอกแขนนะครับ
เอาไหม
น้องเรา
ถ่ายรูปจะได้สวยๆ เอารูปสีสวยๆ ไปถ่าย
นี่ครับ มาห้องลงทะเบียนแล้วก็ใส่ปลอกสีชมพู ร่มนั้นฟรีครับ ร่มฟรีไปยืมไปได้ครับ ร่มฟรีครับ
ขนมกิน
ไปแลกขนมกินครับ ไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเลยครับ หยิบร่ม ทางนี้ ทางนี้ครับ
ถ่ายรูปกับบัตรหน่อย เอาบัตรให้ดูหน่อยกับโชว์
มาเลยครับ นี่พาท่านผู้ชมครับไปที่สวนริมหาดนะครับ ไปลงครับ ติดตามไปครับ ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ในสวนนะครับ พาท่านผู้ชมครับไปดูเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศข้างในนะครับ หลังจากเราเสียค่าผ่านประตู แล้วเราก็เดินเข้ามาตามช่องที่เขาให้มานะครับ ไปครับ อนันตลีปาวาร่านะครับ จะมีห้องพักทำอย่างสวยงามนะครับ นี่ไป กำลังลงไปนี่ครับ ครับ มาทางนี้ครับ จะมองเห็นทะเล ทะเลจำลอง
ป้อมข้างบนค่ะ
ดูป้อมครับ นี่ครับ อนันตลีบาบาร่านะครับ ทุกท่าน บางคนอาจจะไม่รู้จักชื่อนะครับ นี่มาทางนี้ครับ พี่น้องเราครับ อยู่ได้ถึง 4 โมงครึ่งนะครับ ทุกท่านครับ 4 โมงครึ่งเราไปหารถเลยครับ เตรียมที่รถเลยครับ นี่ครับ พาท่านผู้ชมครับมาที่ชายหาด ชายหาดนะครับ มานี่ครับ สวยงามไหมครับ เบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเฮาครับ คันว่าผู้ใดบ่เคยมาก็เบิ่งคลิปผมครับ เข้าไปในช่องขาเลาะแชนแนลครับ ขาเลาะแชนแนล พาเที่ยววันนี้ครับ นี่หม่องพักนั่งกินกาแฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมครับ ไปถึง ไปย่างทางพุ้นครับ มีเรือให้นั่ง มีวิวทิวทัศน์ให้ชมครับ สวยงามมากครับ ทางเข้าบ้านคำก้อมนะครับเด้อ ยังบ่ฮอดพัทยาน้อยครับ คันมาจากอุบล มาจากวาริน มาจากอำเภอพิบูล ก็ทางขวามือทางเข้าบ้านคำก้อมนะครับ เขาสิป้ายบอกอยู่ พี่น้องครับ เอามาเลยครับ สวยงามครับ ไป จะพาไปเบิ่งทางพุ้นครับ ครับท่านผู้ชมครับ มาทางนี้ครับบาดนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมครับไปถ่ายภาพมุมสูงนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งมุมทางนี้ครับ ว่ามันจะสวยงามแบบใดนะครับ สวยงามมากครับ คล้ายๆ กับฝรั่งสากลเลยนะครับ การตกแต่ง การสร้างจำลองขึ้นมาครับ สวยงามครับ มื้อนี้มีพี่น้องเฮามามากหน้าหลายตาอยู่ ผมเลยได้พาพี่น้องทางลาวครับ มาเที่ยวครับ แล้วก็ทางไทยแน่ครับ มื้อนี้วันที่ 6 มิถุนายนนะครับ สวยงามครับ ไป สิพาขึ้นทางนั้นครับ ไปเบิ่งมุมสูงครับ มาถึงมุมสูงครับท่านผู้ชม ถึงมุมสูงครับ ทางพุ้นก็เป็นพัทยาน้ำกว้างใหญ่ไพศาลอีหลี คือทะเลอีหลีเนาะครับเนาะ นะครับ มาเบิ่งมุมสูงครับ สวยงามครับ เป็นหม่องท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับ มาทางเขื่อนสิรินธร แต่บ่ฮอดสิรินธรครับ บ่ฮอดพัทยาน้อยครับ ฮอดบ้านคำก้อมเลี้ยวเข้ามาเลยครับ ก็ถ้ามาจากพิบูลมังสาหารเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งมุมสูงครับ สวยงามครับ สวยงามมากๆ นี่สไลเดอร์เลยนี่ <laughs> ครับ กว้างใหญ่ไพศาลอีหลีครับ ย่างเลาะไปก็คือสิบ่ ก็ได้อยู่แต่ว่าเมื่อย ครับ ไป จะพาไปเรื่อยๆ ครับ ไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ มาทั้งเทื่อก็ต้องเบิ่งให้ทั่วถึงนะครับ เดี๋ยวพาไปถ่ายภาพครับ สวยงามอีหลี ไป ติดตามไปครับท่านผู้ชม พี่น้องทางลาวเฮาครับ มานำกันกับผมนี่แหละ พาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาครับ ม่วนบ่บักละ ม่วนบ่ ม่วน ม่วนลูกม่วน มื้อนี้คนมันมาหลายครับ เพราะมันเช้าอยู่ สวยงามนะพี่น้องเนาะ คน สวยงาม สวยงามครับ ไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ พี่น้องครับ พาท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งความงามมุมนี้นะครับ เฮ็ดคล้ายๆ กับเมืองนอกเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งไปเรื่อยครับ สวยงาม สวยงาม คันมายามมื้อแลงครับ แดดร่ม ลมตกเนาะ มานั่งเที่ยว มานั่งชมวิวครับ อากาศเย็นๆ มื้อนี้ก็เย็นอยู่ครับ ฟ้าครึ้ม บ่มีแดด ก็งามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เฮ็ดได้ดีมากเลย ลงทุนพันล้านครับพี่น้อง นี่ สวยงามครับ พุ้นชายทะเล มีต้นหมาก ต้นหมากรากไม้ มองดูแล้วครับ คล้ายๆ กับเมืองนอก <laughs> สวยงามครับ
1,290
200 ได้กี่คน
ก็สองคน
เหรอ อ๋อ คนละ 600 ประมาณ
600 กว่า 1,300 อ่ะ 1,290 พร้อมอาหารเช้า
ครับ มาดูมุมนี้ครับ สวยงามครับ คันผู้ใดมักผู้ใดชอบก็คอยกดติดตามในช่องขาเลาะแชนแนลให้นำไปเด้อครับเด้อ พาผู้ชมครับมาเบิ่งหม่องนี้ เพิ่นสิว่าอิหยังน้อหม่องนี้ เพิ่นสิว่าครับเนาะ อนันตลีปาวาราครับ พาพี่น้องชาวลาวมามื้อนี้ 20 คนครับ มาเที่ยว พาเพิ่นมาเบิ่งแปลกหูแปลกตา เพิ่นบ่เคยมา ก็เลยพาเพิ่นมาครับ สวยงามครับท่านผู้ชม เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามให้นะครับ อยู่ช่องขาเลาะแชนแนลนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ